ขยับไปที่เขื่อนภัทรดนัยนะคะ ที่ได้ออกมาเปิดใจหลังทราบมติสมรสเท่าเทียมค่ะ ซึ่งเขื่อนก็บอกเลยนะคะ ว่าไม่ต้องการความคล้ายทุกอย่างต้องเท่าเทียมเท่านั้นค่ะ พร้อมกับยืนยันว่าก็จะช่วยผลักดัน เ, เรื่องนี้ต่อไปนะคะ จนกว่าจะสำเร็จค่ะ กลายเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจนะคะ หลังมีการร่างพรบสมรสเท่าเทียมถูกเสนอเพื่อแก้ไขทางกฎหมาย เพื่อปลดล็อกข้อจำกัดเรื่องเพศในการสมรส ซึ่งงานนี้ก็ดูเหมือนว่าชาว แอล จี บี ที คิว จะมีความหวังให้ได้ใจชื้นนะคะ ล่าสุดเขื่อนภัทรดนัยหนึ่งในคนที่ร่วมผลักดันเรื่องนี้ ก็ได้ควงคุณแม่ตั้มเปิดใจถึงมติสมรสเท่าเทียมค่ะ ว่าไม่ต้องการแค่ความคล้ายทุกอย่างต้องเท่าเทียม เพราะว่าเราเป็นมนุษย์เหมือนกัน แล้วก็ได้ส่งกำลังใจให้ทุกคนสู้กันต่อไปนะคะ ส่วนด้านคุณแม่ค่ะ คุณแม่ก็บอกว่าอยากจะผลักดันคุณแม่ที่มีลูกเป็นชาว แอล จี บี ที คิว ให้ออกมาสู้ด้วยกัน เชื่อว่าสักวันพรบนี้ต้องผ่านนะคะ พร้อมกับเผยคำถามสุดสะเทือนใจที่เคยเจอมาค่ะ ว่าเลี้ยงลูกยังไงให้เป็นแบบนี้ ซึ่งคุณแม่ก็บอกว่าเข้าใจคนถามนะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่าตนก็ภูมิใจที่สุดที่มีลูกแบบนี้ค่ะ
เขื่อนต้องบอกเลยว่า หลาย ๆ ครั้งสื่อจะถามบ่อยมากว่ารู้สึกยังไงกับการผลักดันเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขื่อนมีคำตอบเดียวเลยคือมันต้องผ่านแล้วมันต้องได้ครับผมเพราะมันเป็นสิทธิที่ควรจะมีและไม่ใช่มีตอนนี้หรือว่าถึงเวลาแล้วนะครับมันควรจะมีมาตั้งนานแล้วครับผมเพราะมันคือ basic human rights จริงๆเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราตอนนี้ก็คือผลักดันให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็โฮปได้แต่หวังว่ามันจะผ่านและต้องผ่านครับเราไม่ได้ต้องการอะไรที่คล้ายกันเราต้องการอะไรที่เหมือนกันเพราะเราเป็นมนุษย์เหมือนกันครับผมส่งกำลังใจให้ทุกคนนะแล้วเราก็สู้กันต่อไปครับผม